สรุปข่าวเช้าของเราในช่วงเช้าวันนี้นะครับนักลงทุนวันเสาร์ที่ผ่านมานั้นผมได้ทำการตรวจสอบข่าวสารก็ไม่ได้มีประเด็นหลักอะไรสำคัญนะก็เลยนำนะครับตัวข่าวเนี่ยมาแจ้งกับนักลงทุนประมาณ 3-4 หัวข้อด้วยกัน หัวข้อแรกนะครับตัวนี้เป็นสิ่งที่จริงๆแล้วไม่ได้กระทบกับเศรษฐกิจนะแต่ถ้าในเรื่องของการเทรดเนี่ยเราต้องระวังอย่างมากเลยครับเพราะว่าแอปโซเชียลมีเดียของประธานาธิบดีทรัมป์หรือว่าทาง Truth Social เนี่ย มีสิทธิ์ที่จะถูกแฮ็กครับนักลงทุนครับจริงๆผมใช้คำว่ามีสิทธิ์ไม่ถูกต้องที่ต้องเรียกว่าเหมือนจะโดนแฮ็กครับ รายละเอียดเนี่ยมีระบุไว้ครับว่า มีข้อสงสัยว่าบัญชีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บนแอปโซเชียลมีเดียถูกแฮ็กหลังจากโพสต์วิดีโอที่ไม่เหมาะสมซึ่งไม่ค่อยสอดคล้องกับพฤติกรรมของเขาเลยนะครับผู้สื่อข่าวแนะนำให้ระวังข้อมูลจากแอปพลิเคชันของประธานาธิบดีทรัมป์ในช่วงนี้เพราะว่าอาจจะเกิดการโจมตีทางไซเบอร์ เรื่องนี้สำคัญนะครับ ถ้าใครได้เข้าไปติดตามโซเชียลมีเดียของลุงทรัมป์จริงๆจะพบว่าเขามีการโพสต์คลิปวิดีโอของผู้หญิงนั่งอยู่ในสวนสาธารณะครับซึ่งมันก็ดูแล้วเป็นเรื่องแปลกๆที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนดังนั้นเฝ้าระวังด้วยใครที่ติดตามเขาอยู่นะเรื่องที่2ครับประธานาธิบดีทรัมป์ออกมาปฏิเสธรายงานของสำนักข่าว Wall Street Journal ที่อ้างว่าสกอตต์เบเซนต์ผู้ซึ่งเป็นรัฐมนตรีคลังของสหรัฐ ว่าเขานั้นพยายามเกลี้ยกล่อมให้ทรัมป์เนี่ยนะครับไม่ให้ไล่เจอโรม พาวเวลออกจากตำแหน่งประธานเฟดโดยทรัมป์เองได้ออกมายืนยันว่าตัวเขานั้นรู้ดีที่สุดว่าอะไรที่เหมาะสมกับเศรษฐกิจของสหรัฐดังนั้นเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ ต่อมาครับนั่นคือกับสกุลเงินเยนแข็งค่าในช่วงเช้าแต่ แน่นอนครับ ก็มันจะมีความผันผวนนะสำหรับในส่วนของตัวสกุลเงินเยนครับทางด้านของสำนักข่าวเขารายงานมาว่ามันเกิดจากการขาดสภาพคล่องในช่วงของตลาดญี่ปุ่นที่มีการปิดตัวไปในวันหยุดเฉยๆไม่ได้มีอะไรมากมายส่วนเรื่องสุดท้ายที่ต้องอัปเดตกันนะครับตัวนี้อาจจะเป็นผลลบกับราคาทองคำในระยะสั้นได้แต่จะไม่ได้รุนแรงจนถึงขั้นทำให้ราคาทองคำนั้นต้องเปลี่ยนแปลงทิศทางของเทรนนะ อิหร่านและก็ประเทศในยุโรป3ประเทศนะครับผมได้แก่อังกฤษฝรั่งเศสและเยอรมนีอันนี้เป็น3บิ๊กใหญ่เลยนะครับตกลงว่าจะกลับมาเจรจาโครงการนิวเคลียร์ในวันศุกร์ที่25กรกฎาคมที่จะถึงนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการกลับมาของมาตรการคว่ำบาตรระหว่างประเทศคือตอนนี้อิหร่านเนี่ยหลักๆเลยนะครับก็โดนอเมริกาคว่ำบาตรอยู่รวมไปถึงหลายๆประเทศที่เป็นชาติพันธมิตรอเมริกาด้วยแต่ แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าเขากลับเข้าสู่โต๊ะการเจรจาแบบนี้ และถ้ามันมีแนวโน้มที่จะประสบกับความสำเร็จจริง ๆ ก็จะเป็นลบกับราคาทองคำได้ ดังนั้นช่วงปลายสัปดาห์นี้เราต้องระมัดระวังแล้วนะครับ ถามว่าแบบนี้มันจะทำให้ทองลงอย่างหนักไหม ก็อย่างที่ผมได้บอกไปไม่ไม่ครับไม่ไม่เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นเขารู้กันดีอยู่แล้วนะครับ เอาละนักลงทุนครับนี่ก็น่าจะเป็นการสรุปข่าวสารทั้งหมดละสั้นๆง่ายๆแค่นี้เลยนะคุณครับ ถูกต้องสั้นๆ ง่าย ๆ แบบได้ใจความเอาแค่ประเด็นสำคัญมานะครับ ตัวที่ไม่สำคัญเนี่ยผมไม่ได้หยิบยกมารายงานเดี๋ยวนักลงทุนจะเกิดความสับสน และอย่าลืมครับใครจะรับในส่วนของตัวไฟล์ข่าวตัวนี้ที่ผมโพสต์ไว้ให้ไปที่เรียบร้อยแล้วอยู่ใน Line @Official สามารถแคปหน้าจอตรงนี้เข้าไปดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมนับถอยหลัง 10 วินาที แล้วเดี๋ยวเราจะไปสรุปประเด็นทองคำกันนะครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ขอบคุณมากเลยครับนักลงทุนครับ